สบายดีเด้อทุกคนเป็นยังไงสบายดีบ่บ่จะเป็นพี่น้องทางเล่าบ้านเท่าล้วก็พี่น้องทางฝั่งไทย้วกกาี่ว่าอศัยอยู่ต่างประเทศนําเนาะมามื้อเนี้ข่อยจะพามาเห็ดขน้นมจีนเฮ็ดง่ายๆแล้วก็เห็ดรวดเร็วทันใจเพราะว่าช่วงนี้ไม่ครกับบ่คคอยมีเวลาพอมีเวยกประจําเห็ดเนาะแต่ว่ากอยากกินก็นเลยเห็ดแบบง่ายๆเอามาลองเห็ดกันเลยหนึ่งก็คือข่อจะซยอยแครอทแครอทนี่เอาสองหัวหรือว่าหนึ่งหัวใหญ่ก็ได้ จริงสูตรและปริมาณนะข้ากเห็ดกินเองก็ได้ตามตามจีว่าข้าหมากข้าสอบเลย <c oughs> อันนี้คือเป็นพักรกะลำนะพักรกะลำเป็นหัวแหลมหัวมนกับมีเด้อแต่ว่ามันจะหายากแต่ว่าัวกระลำหัวแหลมนะคือแบบว่ามันมีขายถั่วไปแล้วกับใบมันชีอันน่ะเป็นคือกระลำบ้านเ้านะั่นแหละมันชีบบแข็งขนาะดแล้วเราก็เอาไปล่างก่อนแล้วก็ซ้อยพักบัว บวบก,กับใส่ปโรดตามหมากักไม่คัวหมักกินผักกะใส่หลายๆแล้วก็ผักมันมุนน้ำจักหน่อยหนึ่งอันนี้คือมูบดมูบดนี่คือข่อยใส่ไปเอ่อขึงโลนะอันนี้คือข่อยจะบดกุ้งเนาะกุ้งกัใส่ปโรดสองขีดสามขีดใส่ปโรดสูตรและปริมาณนี่นะมันจะบดเป๊ะเด้อเพราะว่าข่อยก็บฝ้าเห็ดเนาะตัดนละังเลิกเวียกมาแล้วกับไม่เห็ดกินเองนะบ่มีเวลาขึ้นตะกี้ลยได้ แล้วก็มาบดแครอทอย่าบดละเอียดแลด้วเด้อบดยังเป็นตอนมาขูบมาข่าน้ำหน่อย,หน,อยหน่อยหนึ่ง่นะเพราะว่าบางคนเขาก็เอามิดอซอยได้หน่อยนอยเอาแต่ว่าข่อยบ่มีเวลาอันนี้คือเห็ุแบบว่าสไตล์อยู่ต่างประเทศที่ว่าสไตล์ที่ว่าคนบ่มีเวลาเด้อยคนเห็นเวียพักกำลังกาก็จะบดเอา แล้วก็ใส่พักบัวที่เขาซอยหมุนหันลงไปแล้วก็ใส่ไข่ขอจะปุ้งรสซาดตามที่เขาหมักก็แหละมีอันนะซีอิ๊วปากกาภูเขาแล้วก็น้ำตาลผงขนอหมูอันนี้คือขอยใส่น้ำมันไปน้ำหน่อยหนึ่งน้ำมันมะกอก,กหรือว่าน้ำมันปาล์มก็ได้ แล้วก็ใส่อนาผิกชัยค่อยใส่แป้งขา่าวน้ำหน่อยหนึ่งแล้วก็นวดเข่ากันเอามือนวดก็ได้เด้อพวกเจ้าเด้อนี่นะแล้วก็ชิมรสชาติเข้หมักแบบใดนัวหวานนัวหวานเข้มแบบใดก็คือตามสไตล์ตัวเองไปหลดเนาะอันนี้คือก่อนจะตัดขางเด้อแผ่นนะ แผ่นกินนี่แหละแผนเกียวแล้วก็การหอาารร่อกันแล้วแต่ผู้ใดรที่ว่าหมักแบบใดการหอ่อคือข่อยห่อแบบสิจริงๆนะข่อยเลิกเวียวกมาเนี่ยกับประมาณสองหรือสามโมงแต่ว่าเผื่อเผื่อไปหับลูกเมนเทอร์เมนซ่ามากับขำแล้วเฮ็ดลิปนี้ข่อยจะเอาโทรศัพท์ถ่ายเพราะว่ามัน มันจะง่ายนะเหตุก็คืออัปโหลดลงโลดแต่คันเอากล้องถ่ายมันจะใส่เวลาโหลดหลังจากแล้วหลังจากเขาปั้นแล้วเนาะเขาก็ขึ้นหูปแล้วเท่ากับเอาน้ํามันทาซึ่งทานยังแน,นเพื่อ,อว่าบริมันติดคือฝ่าวเห็ดมันก็นจะบบงงามมันจะโบเพอร์เฟกเนาะแต่ว่าก็คือ มันก็นกินได้นะจริงๆข่อยก็เป็นคนหมกักเห็นอย่างทีง,งามๆเดคือผู้ใดที่ว่าเคยติดตามมาก่อนนะเจ้าฮู้ดีแต่ว่าช่วงนี้บ่มีเวลาอ๋หลี <c oughs> แล้วเรากันหนึ่งไปแล้วก็สังเกตเออเขามันสูงเขาก็เอาปรุงลงในตอนที่หนึ่งเนาข่อยจะไม่เห็นน้ำแจว่วซอสมันนะแหละะก็คือน้ำเออสังกัสีอิวหวานดำแล้วก็ใส่เกลือไปน้อยหนึ่งใส่น้ำสมซายสูแล้วก็ใส่น้ำอุ่นนะนะ ใส่น้ำตาลไปน้ำหน่อยหนึ่งให้ปรุงรสชาติให้มันออกสมหวานมีรสชาติเข้มน้อยหนึ่งแล็อ่ะใส่เกลือไปใส่แบบนี้ใส่มักเพชดนี่โคตรหอมเลย <c oughs> แล้วก็ปรุงขึ้นน้องแล้วกันเอาตัวหม่มาหนึ่ง บางคนเขาก็จะเอาอะนะอะไ้กระเทียมเจียวน้ากระเทียมน้ามันกระเทียมเจียวนะท่าหรือว่ากันเอามาหยอดใส่นานะข่อยมีได้แต่ว่าข่อยลืมอยู่ในขิปผู้ที่กินแล้วเลยจึงหู้ว่าเออลืมนั่นกระเทียมเจียวพอนี่เพื่อนข่อยนี่บ่เคยขาดกระเทียมเจียวหลอกกะหัวหอมพอเป็นคนที่มากกินเฟอแลอกกะเป็นคนที่มากกินกะเปียกก็คือมีไวตลอดแต่ว่าลืม มัได้ากินน้กันโคตรแซบเลยบางคนก็เอาอะไรเอาไข่เค็มใส่น้ำทั้งหนาหรือว่าเอากุ้งใส่น้ำก็กได้แต่ว่านี่คือข้อเหตุแบบว่าพอวาในมันค่าเวียกเนาะมันก็ไปตลาดไทยกับบุคคลมีเวลาหานะก็คือหาได้สั่มชิมมีหานะไรแต่ก็แซบแซบแซบ,แสบ,แสบรสชาติออกเออเอ,อขนมจมีนคือมันนัวเนาะนัวห,วหอมแล้วก็ออก น้ำเจ่วมันกระสุนหวานเค็มแซ่บมันเอ่อเผ็ดมาเด้อมากินกันบ๊ายบาย